มา
กัดไปหาซ่อมเลยไป
ซ่อมเลยเราซ่อมกันเลย
พี่ซ่อมเลยเดี๋ยวไปหาฆาตกรก่อน
เราจะ เชี่ยมันได้เล่นอย่างนานนะดัง
อันนึงหนูปรับมุมก่อนวะที่มันเมาส์ไวเกิน
พี่เจอเครื่องละ เดี๋ยวปัดรอ ฆาตกรเจอกูคนแรกซะ กูไม่ได้เล่นนานจริง ขอตัวที่มันจู้ง่ายๆกันนะ มาถึงพี่ทำแตกเลย ชิบหายแล้วน้อง
ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ
ฝั่งใกล้ประตูเนี่ยดังเพิ่งวิ่งผ่านพี่ไป พี่หลบอยู่ในตู้ตัวอะไรวะ อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่น่าออกจากตู้เลย ชิบหายแล้ว เอ้ยมันหาคนในตู้ไม่ใช่กูไม่ได้อยู่ในตู้มึงโดนกูหลอกแล้ว ไอ้หนู เรียบร้อยน้องดังโดน
เหี้ย
ดังมันวิ่งตามน้อง
โอ้โหไม่ได้แล้ววะ72ไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เหมือนเดิม <laughs> จูไก่วะเนี่ย
ไปหลุดพ้น ไม่นะ
ไล่พี่วะ
ใช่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 
เอากินโนแม็กก่อน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันใช้ได้สองครั้ง ขี้โกงอย่างวะ add-on แดงวะเนี่ยแม่งพุ่งได้สองครั้งเนี่ย ชิบหายแล้ว โอเคเสร็จไปเครื่องนึงก็ยังดี ล้อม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  ล้อมล้อม
ทำไมเจอกูวะเนี่ย โยโนปั่นเลย
โอเค เสร็จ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 3 2 1 go ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงฉัน อันนี้อะไรวัคซีน
เล่นเล่นไม่เป็นวะ
เปิด ทิ้งไว้ได้ไหมวะ
ที่เสียงดังจัด บอกเสียง
หิวตัวเองช้ามากเลย
โทเทมไฟอยู่ตรงเนี้ยตรงเครื่องติดตรงไหนไม่รู้วะ
โอเค กูตาย
เพื่อนปั่นยับเลยวะ
เฮ้ย แม่งเอ้ยว่าจะเดินสวน เสือกตันอีก
ลงใต้ดินปะ
ไม่ ข้างนอกข้างนอก
อ๋อ
พี่นึกว่าเราแม่งจะเดินแบบทะลุตัวฆาตกรได้ไม่ได้นี่หว่า ผมไม่ได้เล่นนานแม่งลืมหมดเลย ชิบหายแล้ว เออ
เพื่อนไปปะ
เพื่อนยัง
กำลังไป
โอเคเอ้ยดังๆไม่ต้องเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ฮิวเลยฮิวเลย
เอ้ย ไม่มีดิเดี๋ยวมันโดนทุบอ่ะ
เอา
แกมันเป็นของไงวะถือวัคซีนมาถือสเปรย์มาแล้วออกไงวะ
กด R มั้งถ้าจำไม่ผิด
โอเค
เหลือ2เครื่อง เราต้องชนะเว้ย เครื่องบ้านเล็กนี่หว่า
มันบล็อกกันไม่ได้แล้ววะเมื่อกี้ดูบล็อกพี่ไว้ตอน <laughs> จุกตอนแรก
ยุคตอนแรก
เออดูบล็อกไว้หน้าประตูแล้วมันก็ออกเลยพอพี่วิ่งมาแม่งดูวาร์ปเลย หรือเป็นเน็ตกัน เยอะ
เชี่ยโคตรไกลเลยเฮ้ยแต่เฟสแรก เสร็จอยู่เสร็จอยู่
ปล่อย2ไป2ไปเลย เอาเครื่องนี้ก่อน
เสร็จไป อุ้ยเสร็จก่อนเฟส2ไงเนี่ย
เฮ้ยพี่การ์ดไอ้วงรอบพี่คืออะไรอ่ะจะเต็มแล้วน่ะ
อ๋อติดผิด พี่น่าจะโดนทีเดียวล้มมั้ง
อ๋อเฮ้ยหนูมียา ดีด้วย นี่ยาอยู่นี่อยู่นี่ตามมาตามมา นี่ ไปเดี๋ยวไปดึงเครื่องก่อน
มันเฝ้าเหรอดัง
ไม่เชิง
อุ๊ยเชียแล้ว มาหากูไหมเนี่ย
มันกลับมานี่กลับมานี่
โอเค ครึ่งหลอดแล้วดังพี่อยู่ข้างบ้านเล็ก
ไม่กู เล่นเลยเล่นเลย กำลังไปกำลังไป เอ๊ะ
อุ้ยหมอกอะไรอะ พาสซีฟใครวะ
เหมือนมันคือสโมกของเพื่อนอะ
เย้สโมก็มา
โยหนูอะมันน่าจะตายนะถ้าหนูโดนอีกที
ไม่ตายไม่ตาย เฟิงหมิน รอหน้าประตูเลยทุกคน
กำลังไปตรงเครื่องติดรอด้วย
ได้ ดังวิ่งมาน่าจะเสร็จพอดี
<laughs> แตก เออมาถึงแล้ว เดี๋ยวหนูมีโฮปได้ใช้เฉยเลย
ฮบคืออะไรวะ
ถ้ามันปั่นครบเครื่องสุดท้ายแล้วหนูจะวิ่งเร็วขึ้น7%
เย้แค่
แต่มันก็ไล่ไม่ทันอะ ถ้ามันไม่เก็บบัตรลัดตีนะ
โอเคออกประตูกันครับ
<laughs>
สวัสดีครับ เพื่อนมันจะถึงยังเราต้องเป็น family ไหม
แฟมดิ
โอเค
พี่เปิดเลยก็ได้
อุ้ย
เฮียโนวันไปแล้ว
เพื่อนรอดไหมเพื่อนรอดไหมเพื่อนรอดไหม ไอ้เพื่อนรอด เฮ้ย
ไปแล้วเกือบตายกู
ไอ้เหี้ยรอดสี่ รอดสี่เฉยเลย แต้ม28,000
ขอตู้ฮาวินหน่อยเล่นได้อยู่
ไม่โอเคนะ
พอรู้ map อยู่ แต่ถ้าเป็น map อื่นอะไม่ได้แล้ว map ใหม่ๆอะไม่เป็นเลย
จอม
เดี๋ยวขอผิด
จอมหลบหลีกอุ้ยพี่เต็มหมดทุกอย่างเลยยกเว้นจุกฆาตกรจุกได้กลางมาก โอเคแต่รอดสี่ก็โอเคจัดไป
โอ้ยเต็ม